ทุกคนเราเจอข้าวมันไก่รสเด็ดทุกคนข้าวมันไก่ป๊อกเด้งสาขา2นะฮะอันนี้เป็นอะไรรู้ไหมดูแดงๆแบบนี้นี่เป็นข้าวมันไก่อบนะเฮ้ยไก่ทอดไก่ย่างปะ อันนี้ไก่นะไก่ไม่ใช่หมูนะเหมือนหมูแดงน่าทานมากแต่ที่แน่ร้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากวัดราชบพิธตรงนี้จะเป็นทางไปวัดหน้าพระเมรุทุกคนวังหลวงแล้วก็มาจากพลัสโฮสเทลก็ไม่ไกลนะฮะตรงนี้วัดสุวรรณาวาส วัดราชประดิษฐานก็ไม่ไกลทุกคนเดินมาง่ายมากเลี้ยวมาถึงเลยนะฮะมีรถวิ่งผ่านเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่อันนี้เป็นไก่ต้มธรรมดาอันนี้เป็นแบบอบนะฮะ ทุกคนเราจะเห็นบรรยากาศแบบเมื่อกี้คนออกไปชุดใหญ่แล้วฮะไม่เคยได้อ่านหนังสือพิมพ์บ่อยแบบแบบนี้มานานแล้วนะร้านที่มีหนังสือพิมพ์ให้เราแบบเนี้ย ทุกคน นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาอ่านบันเทิงชอบทำไมบางๆอ่ะหนังสือพิมพ์สมัยนี้มันบางๆมีน้ำสมุนไพรด้วยทุกคนร้านนี้เลิศมาก ลูกค้าเข้าออกตลอดทุกคนจ๋าหยุดวันจันทร์นะอย่ามาผิดวันนะจ๊ะ นี่ฮะบรรยากาศกันเองมากป๊อกเด้งข้าวมันไก่สาขา1เอ๊ะสาขา2ก็อยู่ที่ไหนเนาะอยากรู้จังเลยลูก อืม นะ บรรยากาศเลี้ยวไปวัดราชบพิธวัดมหาธาตุได้ทุกคนแล้วก็เวลาจัดงานมรดกโลกไงทุกคนจ๋าตรงเนี้ยใกล้วัดราชบูรณะที่สุดเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ วิทยาลัยอาชีวะอะไรเทคโนโลยีสุวรรณภูมิของที่นี่มีแห่งเดียวอะฮะ นี่ฮะเลี้ยวเข้ามาจากเดินมาอย่างที่บอกนะฮะตรงนี้จะเป็นสี่แยกวัดสุวรรณวาสที่จะไปวัดวงคองได้ plus Hostel ก็ได้นะฮะทุกคน นี่ฮะเช้าๆมาฝากท้องไว้ที่นี่นะจ๊ะข้าวมันไก่ทอดหมูกงหมูกรอบก็มีหมูอบก็มีจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ฮะ มันขึ้นว่าสาขา2และสาขา1อยู่ตรงไหนอะครับ อ๋อบางบัวทองเลยเหรอว้าวทุกคนอุ้ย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 บางบัวทองเลยนะทุกคนสาขา1ใครไปกินป๊อกเด้งข้าวมันไก่ที่นู่นนะฮะบางบัวทองแต่นี้ที่กรุงเก่านะฮะกรุงเก่าอยุธยาไม่ไกลจากมรดกโลกค่ะทุกคนเวลามีงานมีงานก็มาที่นี่ได้เลยทุกคน อ๋อสาขา1เขาอยู่บางบัวทองนะฮะทุกคนอันนี้ต้นนี้ใบไม้เงินใบไม้ทองเป็นไม้เป็นสิริมงคลนะฮะทุกคน สวยมากจะมีเงินทองนาคนะฮะทุกคนอยู่ด้านหน้าเลยทุกคนและมีขนมด้วยนะมีป้าขนมป้าอำไพได้ฮะทุกคนมาอุดหนุนป้าเขาได้นะ อ๋อเหรอเขาอยู่บางบัวทองฮะมีน้ำสมุนไพรด้วยทุกคนไปเรามากินกัน น้ำสมุนไพรเขาน่าทานมากกระจงกระเจี๊ยบ แล้วก็เก๊กฮวยนะครับทุกคน นี่ฮะ อ๋อเหรออยู่บางบัวทองเนี่ยมาเปิดไกลมากเลยทุกคน นี่สาขา2ที่อยุธยา ตรงนี้มหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิ อยุธยานะครับเมียว ว่าไงลูกเมียวนี่น่ารักมากเลยตรงนี้อะไรนะชื่อเรียกเต็มๆว่าอะไรสุวรรณภูมินะ
อันนี้เป็น
มหาวิทยาลัย สุวรรณภูมิ อาชีวะสุวรรณภูมิ ฮะ วาสุกรีสุวรรณภูมิทุกคนนะถ้าตรงไปตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะไป วัดหน้าพระเมรุซึ่งเห็นไหมตุ๊กๆอยุธยาวิ่งผ่านตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะรอบเมืองมีรถสองแถววิ่งรอบเมืองจากสถานีรถไฟได้ตรงนั้นนะฮะมาจอดตรงนั้นแล้วก็เดินลงมาได้เลยทุกคนนะฮะเอาใหม่ถ้าเกิดตรงนี้ออกไปเห็นไหมฮะเป็นถนนที่เราเดินเลยไปเมื่อคลิปที่แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะมี2ช่องทุกคนอย่างงนะฮะไปวัดหน้าพระเมรุไปวัดเชิงท่าตามรอยอเจ้าไปวัด วัดหน้าพระเมรุเขาบอกว่าลิซ่าก็เคยไปเยือนนะฮะแต่เขาไม่โปรโมทหาว่าลิซ่าไปวัดนั้นแต่เราถามไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าลิซ่าเนี่ยแบ็คพิงค์เนี่ยเขามาเยือนอยุธยากี่วัดวัดอะไรบ้างเม้นกันเข้ามานะฮะแต่ที่แน่ๆเมื่อวานเราไปวัดแม่นางปลื้มวัดหนึ่งแล้วถูกไหมฮะจากพลัสโฮสเทลก็ปั่นจักรยานไป แล้วก็ตรงวัด หน้าพระเมรุตรงนั้นนะฮะที่ลิซ่าไปเยือนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนแล้วก็ไปไหว้โอ้มีพระโบราณวัดหลวงพ่อขาวอายุ 700-800 ปีพระสุขันธรสอะไรเงี้ยโอ้ทุกคนแบบ 1,200 ปี 1,500 ปีอะไรเงี้ยอยู่ในวัดนั้นหมดเลยทุกคนแล้วก็ไปวัดประตูแห่งกาลเวลาตรงนั้นก็ได้ไปอีกประมาณกิโลหนึ่งนะจากวัดหน้าพระเมรุวัดเชิงท่าก็ไปประมาณ500 เมตรไปตามรอยอเจ้าบุพเพสันนิวาสก็ไปถ่ายละครที่โบสถ์สวยมากแล้วก็สักการะพระเจ้าตากสินแล้วก็มากินในนี่ได้นะทุกคนนะมากิน ป๊อกเด้งข้าวมันไก่สาขา2เดี๋ยวเรากินก่อนได้ไหมอ่ะมาแต่คุยอ่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเย็นนะสิคะ อร่อยมาก น้ำจิ้มก็อร่อยทุกคน ข้าวร่วนกำลังดีค่ะ ไข่นุ่มกำลังดีทุกคน อร่อย น้ำจิ้มเขาเลิศค่ะ ใครชอบกินน้ำจิ้มไก่ทอดก็มีให้นะฮะเพราะนี่คือผสมกันไงฮะ มีทั้งไก่ทอดไก่ต้มในจานเดียวกัน อร่อยน้ำจิ้มเขาเลิศมาก นี่ค่ะลูกค้าเข้าตลอดเลย น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ เดี๋ยวต้องขอเพิ่มค่ะขอน้ำจิ้มเพิ่ม อร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอดผสม เมื่อวานร้านปิดนะครับวันจันทร์ อร่อยมากน้ำจิ้มนี้เลิศเลยนะเลิศมาก ทุกคนมาที่ไก่ย่างกันนะฮะ ไก่ย่างไก่ย่าง อันนี้เหมือนหมูแดงยังไงเนาะ อืม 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 น้ำจิ้มก็กลมกล่อมดีจัง อร่อยค่ะทุกคน อืม อืมอร่อย อืมอร่อยน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มไก่ย่าง อืมนุ่ม อืมอร่อย อร่อยมาก แต่มันเยอะไง น้ำซุปเขาเห็นใสๆแบบนี้อร่อยมากทุกคนอุ่นๆอร่อย อืม อืมป้อน ตอนนี้เขาประกาศรางวัลออสการ์รางวัลออสการ์แล้วเหรอทุกคนอ๋อเหรอ อืม แล้วไอ้เนี่ยตลกค่ะ เอาผ้าขาวม้าไปพันคอไม่อยากพูดถึงค่ะเดี๋ยวจะหาว่าการเมืองอะไรประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ลิซ่าจะไปเป็นลิเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเอาผ้าพันคอเป็น ใส่สูทแล้วก็ ผูกผ้าขาวม้า มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ไงทุกคน นะฮะจะ soft brain นะฮะอันนี้ขอพูดซ้ำนะฮะ เขาขับมากค่ะพยายามนะฮะ คือโดนโจมตีเยอะไงฮะเพราะว่าผลงานอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ เออ มันไม่ได้แล้วไงฮะ อ่ะป้อนทุกคน อื้อฮือ อร่อยมากอร่อยมาก นะ พูดเรื่องบ้านเมืองใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาบอกของแพงเนี่ยมากินที่นี่ค่ะทุกคน ป๊อกเด้งไม่แพงนะฮะ อร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มเขา อืม อืมอร่อย นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศนะฮะเห็นไหมไปวัดหน้าพระเมรุวัดราชบพิธ นึกถึงอยุธยาทุกคนนึกถึงอะไรก่อนอุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลกใช่ไหมคนดังๆเยอะสรพงษ์ชาตรี รวงทองทองลั่นทมอะไรประมาณนี้ดำรงพุตานเป็นคนอยุธยาคนอยุธยาสร้างชื่อเสียงเยอะมากแต่มาอยุธยาทีไรก็ต้องหาของอร่อยๆเนี่ยฮะป๊อกเด้งข้าวมันไก่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งต่ออีกนิดนึงนะทุกคนจะต้องรีบไปขึ้นรถไฟค่ะเดี๋ยวตกรถไฟทุกคนเจอกันนะจ๊ะคลิปหน้า